สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามเช้าพี่น้องจ๋าตื่นขึ้นมาก็อากาศหนาวอากาศเย็นแต่เช้า กองข้าวลุงเลินก็ยังคือเก่าพี่น้องยังบ่ทันได้ปั่นอยู่ เมื่อวานนี่ก็ฝนตก เกือบ ครึ่งวัน รอบบ่ายจนยันค่ำ เพิ่นว่าสิปั่นข้าวอุตส่าห์ขนมาแล้วฝนตกห่ำ ก็บ่ได้ปั่นซ้ำฝนมันตกเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิปั่นข้าว แต่ว่ารอบเช้าก็ ท้องฟ้าก็แจ้งอยู่หน่อยหนึ่ง ส่วนใหญ่ฝนมัก มักตกช่วงบ่าย เมื่อวานนี่แห้งเด้ เมื่อคืนนี่ก็ตก เนาะ กองข้าวลุงเลิน
แล้วมาเอารถไถมา อันนี้ป่านะ ตัวน้อย เดี๋ยวเมื่อพุ่นนะ
เมนูอาหารเช้าของทีมงานพี่น้อง
เดี๋ยวเมื่อปิ้งเมื่อเจ๊แหง เมื่อปิ้งชื่ออะไร
เตรียมสิเมื่อแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ผู้หนึ่งก็ดีใจจนบ่กินฮอดข้าวสิได้กลับบ้าน
เดี๋ยวเมื่อ
พากันลงไปงมป่าตั้งแต่บ่ทันหกโมง
แต่บ่ได้แจ้งพู
ตั้งแต่ตีห้าเออ ลงไปงมป่าอยู่นาสาวัน
ปวดแข้ง
ว่าเขาเจ้าซื้อป่าให้จักกิโลนะแหง
ค่ะอย่าเมื่อ
ห้ากิโล
ปลาเจ็ด
เจ็ดโล
เช้าแห้ง หาโลแล้วเบาโอ๊ตกับสองโล
อืมปลาเจ็ดโล ไปซื้อน้ำแข็งมาหรือยังนี่นะปลาก็ยังดิ้นดึกๆอยู่นี่น่ะ
ยังบ่ได้ล้างขี้ตุ่มเลยบ่เนี่ย
เออบ่ได้ล้างเดี๋ยวเขาสิว่ามันบ่สด
ว้าย อืม
อืมนี่
มันมันเหรอ
อันของเพิ่นสิเตรียมเมื่อ สารพัดอย่างหมักลิ้นไม้ลิ้นฟ้านั่นล่ะ มีฮอดต้นมันพร้อมในต้นมันก็ขุดเอาเนี่ย
เป็นสิมาปลูกบ้านเฮา
เออรากมันก็ขุดเอานะจ๊ะสิมาปลูก บ้านเขาเจ้า เขาเจ้าอันนั้นบ่มีเนาะ
สนน้ำสนน้ำแข็งเลย ใช้สองอย่างมันก็
ไปเลาะหายังเจแหละ
เอา
หืม
รถไทยแล้วก็สิมาเอารถไทยเมื่อเอา
ได้ข่าวว่าตัดข้าวอันตากฝนเมื่อวานนี่เป็นจังได
เปียกอันแยบ
หืม ย่านแต่บ่ได้เกี่ยว
เมื่อเอารถค่ะ มาอัดเพื่อนให้เอามาล่า รถไทย ขับมาผมก็ขับมา
เลขจะออกเนาะ
มื้อนี้บ่เกี่ยวอีกบ่จ๊ะ
บ่ละค่ะ
มันก็คือๆแต่ตอนเช้านี่แหละแจ้งแน่ พอบ่ายๆมาแค่นั้นแหละ
มันสวยนะมันบ่ลม
ฝน ตอนเช้านั้นทั้งลมอยู่อากาศหนาวอากาศเย็น
แต่มื้อนี้มันตกแต่เก้าโมง
เมนูอาหารเช้าก็จะเป็นก้อย ก้อยขมพี่น้องจ๋าอันนั้นป่นหยังนะเออลาบลาบสุก ลาบสุกลาบดิบ
ข้าวจ้ะ
สรุปได้เมื่อทางโค้งแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเขาก็
ทางตรงนะเมื่อบ่ได้เขาบ่ได้ซ่อมถนนน้ำท่วม
เนี่ย
ต้องเมื่อทางโค้ง
จะ จะมันเหลียวนะฝนตกตลอด
ทุกคนปีแล้วก็
เรื่องเงินเงินทองของเขาแปลง
บ่ทุกคน
ทางโค้งนะสามชั่วโมงว่าซั่นว่า
อืม
ค่าน้ำมันไปกลับพันไม่พอ
อยากกับเขาว่านะทางนี้ สิไปส่งสละเชียวให้หา
ถ้าทางตรงนะ
เออส่วนนะครับน้ำบริสวมน้ำ
แค่ชั่วโมงเดียวฮอด
ใจ
แต่ปีนี้มันนะ
บ้านเขาเจ้าต้องข้ามแม่น้ำเซไปอีกเด้
ความรู้ไปมันว่า
แต่ว่ามันข้ามบ่ได้ ปกติเขาสิเอารถข้ามบักไปเนาะข้ามแพไป
ส่วนเขา
แต่ว่าถนนเขาบ่ได้ซ่อมนะจ๊ะ
คือจะสุด
เนี่ยอยากได้เบิดแล้วบ่แห้ง
เก็บมันเบิดเด้อ
ไปหาเอามันเบิด อยากได้หยังไปหาขุดเอา
ปล่อยมาเลย
อืมแต่ว่าสิ่งที่บ้านเพิ่นบ่มีเพิ่นก็เอาเมื่อปลูก สิ่งที่บ้านบ่มีบ่มีก็เอาทั้งพุ่นมาปลูกนะจ๊ะ
คุณจะนั่งมาปลูกเองมั้ย
แต่บางสิ่งบางอย่างบ้านเพิ่นน่ะ
ยังเป็นเนาะ
ยังอุดมสมบูรณ์เด้
ตายแล้ว
พูดมาเพื่อนได้จะนั่งเลย
จะแดงบ่ขึ้น
ห้าห้าปลูกนั่นธรรมชาติ
บ้านเขาเจ้าน่ะยานางน่ะบ่ได้อึดยายรุ่นสั่งเอาหนึ่งกระสอบไปเก็บให้หรือยัง แล้วสิเอามาขายตลาดวันอาทิตย์นี่น่ะ
พอไปหูดเอารถ
บ้านบ่มีน่ะบ่มียานางเด้เป็นบ้านโคกที่บ่มีอันนี้เนาะ
เพิ่นก็พูดเอาพุ่มน้อยๆมันนั่นเลย
น่าเสียมัน
บ้านเขาเจ้านั้นเป็นบ้านดง
ดูว่าจ่ายฉันบุ
ยานางน่ะหลาย
ก็มันจะซื้อ
บุกง
พวกกล้วยอ้อย
มามาแล้ว ชายของชีวิต
เนาะ
เราปลูกไว้
เอาไปทำจะดอกห้ากล้วยนะกล้วยงาวนะ
หน่อไม้อิหยังซี้น่ะเขาเจ้าบ่อึดเด้
หอมเลย
พวกเห็ดพวกหยังช่วงนี้นะเห็ดบดออกเขาเจ้าว่า
เอาเป็นอันนี้เป็นเครือหรอ
เฮ็ดบดออก
ว่าอยากไปหาเห็ดบดอยู่
ไฟแห้งๆพักให้บด
ไปดามสมงมันสิพอไปไสเมื่อฮอดเพิ่น
ว่าเฮ็ดว่าแล้วเฮ็ดบดลายไปแล้วก็เก็บว่าเก็บว่าเก็บว่า
มา เอาเขาก็หากันเจแหละเออ
เอาหาใคร
เขาก็หาขายเฮียงขาย
จับเรื่องในห้างเบิ่งระเบ้ออยู่บ้าน
คันว่าไปนอนท่าหาน่ะแม่นอยู่ช่วงนี้เห็ดบดออกหลาย
ฮะเยื่องมันจะเยื่องมันจะขยื่อง
ยังเอากลางคืน
เขาเจ้าขายเห็ดถุงมือนี่นะ
แต่ว่าเขาเจ้าขายถูกได้อยู่บ้านเขาเจ้านะ
เฮ็ดกำพืชนะเฮ็ดบดกำพืชนะโลสิบห้าพัน
เออ
กำพืชนะน้ำเคี้ยว
ซื้อมาได้เด้อ
ขนาดจิรอน่ะสี่โตพันกีบ
เอาเอาลี
เฮ็ดบดอ่อนนะโลละ
ตัวอ่อนก็ซื้อเอามันสิ
อ่อนนะสามสิบพัน
ซื้อมาใส่โลหนึ่ง
แต่มันบ่ได้จังซี่
เอ้าบ้านเขาเขาเจ้าก็มีคนรับซื้อหั้นเด้
เขาเก่าก็สิส่งตลาดไว้ใช่บ่
เออ
อืมคนละซื้อ
เริ่มตลาดปากซอง
อ๋อ
ห้างเขาหรอก
ตลาดปากซองโลละห้าสิบพันจับพืช
หลายกองคืนๆอยู่ในตลาดนะ
แต่มันยังแพง
กินหลายๆได้แห้งยาแหละ
ขึ้นเหรอ
ผ่าเนื้อโอ้ย
เออ คิดฮอดบ้านแฮง
เนี่ยจะแบบ
เอาหมอฮะ
เขาตื่นแต่สามโมง ตีสาม
ตื่นแต่สามโมงพู
มาแล้ว
โอ้ไม่ได้นอนบ่
ฮู้บ่นางฝันอิหยังเมื่อคืนแห้งเว้าสู่ฟังฟังดู เว้าสู่อั่นเจแหล่ฟังดู
พันเหล็กบ่อีแฮ บ่
พันเลขได้ยัง พันว่าหัวหน้าว่าเมื่อส่งว่าแล้วก็ให้
ไหนเขาบอกมาส่งไฟ
เขาบ่เมื่อส่งก็อึดรถบ่เงินเขาก็เอาให้เล
หัวหน้า บ่ละรถโดยสารก็บ่ได้รถรถแท็กก็บ่ได้แล้วว่ามีแต่ว่าเราอะให้อยู่ในเฮือนนี่แหละ
ย
ให้ให้แต่งให้มาบ่เขาไปตั้งใจมามีคนมาส่งคอยว่ามาอยู่นี่แหละให้จะเมื่อส่งว่ะ บ่เมื่อแล้วว่ะจองท้าแล้วไว้แล้วก็บ่เมื่อแล้วว่ะ ขี่รถจักรไปส่ง
ยันเขาบ่เมื่อส่ง
ทำเป็นข้อไก่
ฝันว่าอั่นบ่าวหมีบ่ได้เอารถเมือส่ง อืม
ให้แค่ตาโตตาป้อกับพวก
ไปเหตุก็เนี่ยผิดเนี่ยเขาลงเพชรแล้ว
ได้เครื่องหามันช่วยแล้ว
ไวไว
แต่ว่ามาแต่ละเทื่อบ่ว่าสิเป็นดำนาเนาะส่วนใหญ่ก็ดำนาแต่ละปี ได้เมือส่ง เพราะว่าขาเมือน่ะของสิหลาย เนาะ อันนี้ก็ข้าว มีทั้งข้าวเปลือกข้าวสารข้าวเปลือกเก้ากระสอบ
ชิปมันจะมามาให้อีกสอบหนึ่งมาเช้า
อืมยายมาเอามาให้อีกกระสอบหนึ่งเป็นสิบกระสอบ ข้าวเปลือกข้าวสารอีก เกือบร้อยโลมีเอื้อยเพิ่นซื้อให้เนาะ
ไปเมืองเมือง
มันผมว่าจะมากหรอก
หลายคู่หลายคนคิดว่าอั่นบ้านเราอึดข้าวบ่ได้อึดเด้พี่น้องลาวน่ะเฮ็ดนาปังเนาะแต่ว่าปีนี้น่ะฝนดีน้ำท่วมนาลาวน่ะสี่รอบ แล้วดำนาไว้น่ะดำสี่เทื่อ น้ำท่วมแล้วเลยมาหาเกี่ยวข้าวรับจ้างเพื่อสิอยากได้ ข้าวปลูกหรือว่าพันธุ์ข้าวเนี่ยเมื่อวานนาปังแล้วนี่แหละนาปังบ่กี่เดือนนี่ก็สิเฮ็ดนาปังต่อเพราะบ้านเพิ่นน่ะมันมีน้ำอ่าเขาเจ้าเอาน้ำขึ้นมาจากบึงอะ เนาะเขาเฮ็ดนาปัง
ปล่อยน้ำเถอะ
แต่ละปี แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆแล้วเขาเจ้าเฮ็ดนาปังเป็นหลักเพราะว่าน้ำมันบ่ท่วมถ้านาปีนี่แต่ละปีเนี่ยบางได้บางปีที่น้ำบ่ท่วมก็พอได้กินอยู่เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่ บางปีที่ว่าฝนดีน้ำท่วมบ่อยก็ บ่ค่อยได้ข้าวเนาะนาปี อืม เฮ็ดนาปังแต่ละปี
ยังไงได้หมอ
ได้จักสอบแห้ง
ปล่อยไป
พู้น เราเฮ็ดนาปังนะปีหนึ่งได้ร้อยกว่าพู้นเด้ได้หลายกว่านาปีแล้วว่ะ
ลงทุนนี่ลากว่าสิ
อืม เนาะหลายคนอาจสิเข้าใจผิดว่าเขาเจ้าน่ะ
นะ สองล้าน
บ่มีข้าวกินหรือว่าอึดข้าวบ่แม่นเด้อืม
โอ้ย
แต่สมัยกับหน้าปี
เขาเจ้าก็
หน้าปีก็เป็นหมื่น หมื่นยังบ่ได้
มีอยู่มีกินปกติข้าวน้ำเนาะ
จ้างคนอีก
จ้างคนดำ
อืม
แต่หลักๆเขาเจ้าเฮ็ดนาปังนะจ๊ะ
คนละแสนละแสนเช้า
ปีหนึ่งอะร้อยกว่า แต่ว่านาปีเด้ค่ะ
นี่ดำมือนี่บ่ได้ฮอดกกคูนนี่ซ้ำ
บ่แห้ง นาปีเด้ค่ะ แต่ละปีได้
ปีละแปดซอบเก้าซอบ
อ่า นาปีละปีนึงนะบ่ฮอดฮอดสิบสอบแปดสอบเก้าสอบ แต่ว่านาปังเขาเจ้าน่ะได้ปีละร้อยกว่าหลักๆเขาเจ้าเฮ็ดนาปังเป็นหลักเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็น้ำท่วม
หน้าปีเฮ็ดแต่ข้าวปลูกซื่อ
อืม
เฮ็ดพอได้กระปุก
ๆเพราะว่าหน้ามันบ่งามเป็นหน้าโน่นเด้
มันคือได้หน่อยใช่นะ
ปีนี้น้ำท่วมทั้งปีเขาเจ้าว่า ก็เลยบ่ได้อั่นข้าวปลูก เนาะเพิ่นเลยมาหาเกี่ยวอั่นรับจ้างเอาข้าวปลูกเพิ่นว่าบ่จ้างก็สิมา สิมาซอยเอาข้าวปลูก เพิ่นก็ได้ข้าวปลูกเมื่อสิบ
สิบจอบ
สิบสอบนะจ๊ะ ที่เอาเมื่อบ่แม่นเอาเมื่อกินเด้พี่น้องข้าวข้าวข้าวเปลือกอ่ะ คือเพิ่นเอาเมื่อเฮ็ด เอ่อข้าวปลูกพันธุ์ข้าวเพิ่นนี่แหละนาปังนี่ล่ะ
ที่เมื่อวันนี้ตัดแม่ขยุ่งมาฝากเขาเด้อ
บ่ข้อยบ่ได้ฮักเจ้าปานนั้น
เนาะ
ส่วนหาจบ
ข้อยกับเจ้าคนบ่รู้จักกัน
โอ้มาชีเมื่อนะบอกว่ารู้จักกัน
เนี่ยผู้นั้นน่ะบ่กินฮอดข้าวพุ่น ตื่นเต้น
อยากเมื่อ
เสื้อแต่ละใส่จักมื้อเลยแฮง เอื้อยแล้วซื้อให้บ่
แม่นใส่สองมือนี่
โดย
สองยังข่อยตั้งแต่มื้อซื้อข่อยบ่เห็นถอดเลยใส่นอนใส่
ไปเมื่อชักเงิน
เออ
อ๋อมันจะคุ้มได้เนาะ
หนักแฮง
มันจะกุ้ม
ใส่ให้เบื่อไปเลย
ไอ้เนี้ย กินตลาดบ่ กุ้ม
ว่าได้บุรจักซอเขาปลูกนะ
น้ำหอมกินตลาดบ่
ได้คนละสามสอบ
ได้คนละสามสอบ
สามสอง
ยายมาเอามาให้อีก
อาตลาดบ่หมดแล้วบ่แก่
สอบหนึ่งสิบสอบ
บ่ซัก
ว่าเมื่ออะไรแมงบางที
ไปใช้ช่วยไปเมียเนาะ
ไปหกงานเอาสิ
เออใช้งานต่อ
บ่อุดนี่บ่แน่ใจเด้อ
พูดเป็นแม่ไปเอากล้องไปเรื่อย
มาเกี่ยวข้าวหาข้าวปลูก
เงินสวรรค์
เฮ้ยไปเอากองเฮ้ยเฮือนนะ
ได้แล้วกองเลย
เร็วๆเอากล้องมาใส่ป่าน้ำแข็งน่ะไปซื้อมาแล้ว แต่ว่าป่ามันก็
ในไปเมื่อกี้คือบ่ซื้อมาน้ำแข็ง
บ่บ่เนี้ยคุณไปก็คือในห้างขายชาวบ้านก็จองทงประเทศ
ป่ายังติ่งอยู่เด้พี่น้องนี่ ยังติ่งอยู่นี่ ผัวหางเก่าขึ้นมาเนาะ ปลาสาวันมีคนซื้อให้ เจ็ดกิโลนะจ๊ะพุ่น
เนื้อว่า
ทะเลบ่เป็นหยังหรอก
อันกูแกล้งได้นะครับเมื่อแล้ว
นี่
นี่เจแล้ว
ปลาเจ็ดกิโล
เขียด
อืม
ยังก็แฮะ
เขาสิให้เบิ่งเขาไปยังเขียดคืนนี้เขาแกงบ่
ปลาสาวันจนเบิด
นี่อ่ะ
มันเป็นยังเกียดคืน
มันยังเป็น
เบิ่งไหนพี่น้อง เพิ่นไปไต่เขียดเมื่อคืนนี่
การนั้นได้พอสี่หาโต
เบิ่งดู
มันในโลกไป
โอ้ยเขาไปยังเกิดมาทั้งนี่บ่ละ
เบิ่งในเขียดน่ะ เพิ่นพากันไต่เขียดเมื่อคืนนี่สิเอาเมื่อได้นี่
แต่ละลาย
ไอ้สั่งกันสี่หาโต
เออ
ใส่ก็สี่หาโต
แต่ไปเยี่ยมกันสี่ห้าคนบ่มีไผได้ มีแต่นางแหงกับผัว ได้ประมาณเกือบสองโลนั่นแหละ แล้วหากินหมาในคันหูจังซี่น่ะ มาอยู่เป็นอาทิตย์น่าสิให้ไปไต่เขียด ขาย เนาะ เขียดอีโม อันนี้เพิ่นพากันไปไต่เมื่อคืนนี่แหละ ได้หดกบพร้อมนั่งแน่ หาถังมาใส่
หลังก็
ว่าอยากกินเห็ดเพื่องเลยเด้อจงไว้แน่จังหน่อย
น่ารักมาก
เพิ่นสิใส่ถังเมื่อเด้ นี่ถังท่านผู้ชม เอาใส่รถเก็บใส่ เอาอยู่บ้านบ่มีเขียดบ่แห้ง
บ่
เอาอยู่บ้านเขาเจ้าเพิ่นอึดเขียด แต่ว่าจิรอจิโปมเพิ่นบ่ได้อึดเด้
ได้อะ
นี่เพิ่นไปไต่เขียดเมื่อกินบ้าน ของฝากจากบ้านบ่าวหมี
แต่ไปเยื้องเอง
เวลาเพิ่นมาเพิ่นก็ได้ของฝากคือสิเป็นจิโปม ขาเมื่อได้เขียดเมื่อนะจ๊ะ
ไปเยื้องเองได้พี่น้องบ่แม่นเราไปเยื้องให้ได้
อันนี้ไปไต่เองนะจ๊ะ
บ่แม่นของผากเราได้เขาไปเยื้องเอง
บ่เรื่องของเรื่องอ่ะ อยู่บ้านนี่มีไผไปไต่ได้ อืมเพิ่นไปไต่เองได้ ได้ประมาณเอ่อเกือบสองโลนะจ๊ะ เพิ่นใส่กระถางเมื่อแต่กระถางก็บ่ตายดอกเจาะรู เจาะรู อืม ใส่ผักกระแยงลงไป อืม มันจังสิบ่เต้นออกเนาะ แล้วก็ปิดฝา
เขียดนี่ก็สิเมื่อเฮ็ดให้หัวหน้ากินนั่นแหละ
อายา ข้อยบ่กินกบกินเขียดรู้ยัง
รู้ แต่แฮ่งสิให้ให้กินกบ
อืม งานกบตัวบักใหญ่ อันนี้ของเจ้ากลับบ้านนะจ๊ะ
กินยังไง
อันนี้ก็กบผู้ใดเอามาเนี่ย หึ กบก็มีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้องอันนี้นะ เขาเจ้าเอาอยู่ให้นา ตัวบักเอฟเลย กบนากบธรรมศาสตร์เด้นี่ อืม
โอ้ยกบ
ปีนี้กบเขียดหลายเนาะ จากที่บ่เคยอั่นมีหลายปานนี้
เลขยังออกขึ้นอยู่วะ
เขียดก็มีแต่โตใหญ่ๆพี่น้องจ๋า เขียดอีโม่นะจ๊ะ บ้านบ่มีเขียดหลายปีนี้ กบก็หลายเนาะ อืม ของเพิ่นจะเอากลับบ้าน มีทั้งปลา มีทั้งกบทั้งเขียด เตรียมพร้อม ปาดแห้ง
ได้เด้อวันนี้ได้สิมาปัก
กลับยามใดล่ะได้เต็มรถ
โคตรโคตรมาน้อยก็เต็มมาหลายก็เต็มอย่างพ่ออย่างพ่อ
มาสามคนก็เต็มรถ
มาดูท่านผู้ชม
สวัสดีด้วยจ้า
ข้าว
มันเหี่ยได้
ข้าว ข้าวเปลือกนี่คือข้าวปลูกเด้พี่น้อง เขาเขียนไว้อยู่นี่ ข้าวสิบเอ็ด
แม่แม่น้องแม่
ข้าวพันสิบเอ็ด อันนั้นข้าวพันสิบหกนั่น
มีเขาตั้งสี่ร้อยเลยฮะ
เนาะ
แต่มันสิตก
พันแดงก็มี
เออ ข้าวเปลือกนี่มีแต่ข้าวปลูก ทั้งหมดสิบกระสอบ ข้าวสารสองกระสอบ
โอ้ยไม่ได้
พักเด้อเนี่ยนะ
ข้าวสารน่ะเอื้อยเพิ่นซื้อให้
ร้อยโลผู้ทหารข้าวสาร
โอ้เพื่อเสียทางก็ได้มันอยากอยู่ไหนเนาะ
สองกระสอบ
ได้ทั้งปลาได้ทั้งเขียด
จะแม่นเอาหอยเสียงยอม
แต่ละรอบก็บางทีก็ได้ฮอดปลาแดกพุ่นยามบักแตงสุกได้ฮอดบักแตงสุก สรุปกลับจากคนเนี่ยมันเบิดกันอยู่ข้างในน่ะแต่ข้างนอกนั่งบ่ได้นะจ๊ะ
นั่งไหน
สบายดีพี่น้อง
เมื่อไวยังแห้งดำนาสิได้มาอีกบ่นี่
ได้มาได้มาหัวหน้า
อ้าวของเต็มรถนะจ๊ะ
ได้ทั้งกบทั้งเขียดเนาะทั้งปลาเข่าบ่
ข้าวสารอาหารแห้ง
เออแมนเป๊ะเลย
มาอย่ามามาเมื่อแปลว่ามาต้นเกี่ยวข้าวคุ้มค่ะ
บางสิ่งบางอย่างในบ้านเพิ่นน่ะอุดมสมบูรณ์กว่าบ้านบ่มีเด้คือพวกเห็ดพวกอ่าอีหยังจังซี่เพอบ้านเพิ่นน่ะอยู่ดงเนาะบ้านบ่มีเป็นบ้านโคกจังซี่น่ะอืมนั่นแหละพี่น้องจ๋าถ้าผู้ใดอยากเห็นว่าบ้านเพิ่นเป็นจังไดก็รอติดตามดูตอนต่อไปนะจ๊ะมื้อนี้ก็ได้พากันเมื่อส่งคือเก่าแต่ว่าเมื่อก็ได้เมื่อทางโค้งเนาะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสามชั่วโมงแถมยังเป็นทางลุกลังอีกต่างหากเนาะกว่าสิเมื่อก็ทุลักทุเลนั่นแหละพี่น้องไปแล้วท่านผู้ชมสบายดีเจอนางแห้งพุ่นแหละดำนาพุ่นแหละเนาะนางกลับแล้วนะจ๊ะ
อ่าถูกยากกันคือเรื่องคือเรื่องคือเรื่องพอแล้วมาสามคนเขากับอันเครื่อง